นนะครับ แขกบ้านแขกเมืองเฮานี่แหละจากฝั่งซ้ายก็มาเยี่ยมยามทำข่าวลูกสาวเนาะ
อันนี้เป็นถือว่าน้องๆที่มาวันนี้นะคะ เป็น YouTube
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ของของฝั่งซ้าย
เน็ตไอดอลเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เนี่ยก็ลูกอนุว่าอะไรนะเด็ดไอ
นี่ เน็ตไอดอล
เออนี่เขาพูดดีดีแม่ว่าเอาทำไมมันพูดเข้าท่าจังเลย
เออ เออ เอาเมียพรมาดูเอา
อ่ะหนูหนูลองว่าสิ
เน็ตไอดอล
เน็ตไอดอล
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเจ้าของมาดู
เน็ต เน็ตไอดอลใช่ใช่บอบอเป็นบอบอเน็ตไอดอลจะไหนพี่น้องเฮาอันนี้ก็คือลินดาสาวลาวนะคะ
อืม
ช่องน้องคนติดตามเท่าไหร่ลูก
สี่แสนเนาะ
โอ้สามแสนกว่า
เอา
สามแสนกว่า
ยังบ่ถึงสี่แสน
เกือบสี่แสน
มาอยู่นี่แหละสิได้สี่แสนเลยนี่เออนี่
นะคะแล้วก็พี่
ครับ
สบายดี
ฝนของน้องๆเนี่ยพี่ฝนของน้องๆค่ะ ที่ว่าอ่า
อยู่นำกันกับลาวนี่ล่ะ
อ่าคำคำลาที่เราหาตลอด
อื ม
อ่า
คือพี่ฝนพี่ฝนนี่เนาะอืม
กับฮกก็เห็นนี่ครับพี่น้องนี่
นี่เขาคอมเมนต์เขาก็ฮู้ว่าลินดาเลย
เอ
อืม เห็นไหม
อ แสดงว่า แสดงว่าคนติดตาม
ลินดาเล่าฮอตเด้อยู่คุณอยู่เวียงจันทน์เด้
คนทั่วโลก ฮอตเล่นบ่
โอ้
ไทยก็ฮอตบ่
แม่นคนคนไทยก็ฮอตเพราะว่าส่วนหลายคนติดต่อติดตามเราก็ส่วนหลายเป็นคนไทยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่
พี่น้องทางฝั่ง
อืม
า
ไทยนะหักหลายเลย
อืม
เขามักเพิ่นกินแป้งได้กินงูเหลือมกินงูสิงประมาณนั้น
ว้าย
ว่า
คนเบื้องหลายเป็นล้านเป็นล้านวิวเป็น
เมียนบ่เรา
อู้โอ้ประมาณนั้นบ่ลูก
รองล้านวิว แมน
แม่น
เราก็กิน
โอ้
แต่ละมื้อเราก็กินของแป้งกันแหละ กินอึ่งกินงูกิน
โอ้
อ่ะก็แม่น
เออ
คนสวยๆนี่นะ
แม่น
โอ้
ความงามความงามเอื่อยแล้วสิลดไป
เดี๋ยวเขาสิยาน ได้ยินบอเดี๋ยวคนจะย่าน
เอาจัง เอาจังซี่เอาจังซี่คัน
เพิ่นว่ามื้อนี้มีอยู่บ่งูสิงงู
แม่ย่าน
โอ้ยมีแต่งูลูกเสียกละลูกเอ้ยอย่างนี้
มันไกลโพดบ่แม่
บ่คันเอาลินดามา
มีแต่งูลูกเสียก
ถ้าว่าเอาลินดามานี่นี่จีเจียมจีอัน
ขี้เกียจบ่
ตุ๊กแกมันหยังก็กิน
บ้านเออขี้เกียจ
ตุ๊กแกก็กินแม่นบ่
โอ้ยอ้ายก็
ปิ้งใช่
ได้กิน
ห่วงน้อง
ไหมลูกเอา
เนอะ
โอ
มาปิ้งบอก
้
แม่นก็กิน
พอสังเกตเบิ่งแล
โอ้เพิ่น้
วก็ย้อนแล้วแม่เออ
เพิ่นเพิ่นเฉพาะเพิ่นบ่เป็นสร้างเนาะเออเพราะว่าอันสัตว์พวกนี้มันแก้สางได้รู้จักสางไหมลูก
แม่พร
อืม
หูเนาะ
บ่ว่า
แม่พร
แก้สร้าง
อีหลี แม่น
ฟังฟัง
อืม
แม่พรอยากดัง อยากดังใน TikTok อยากดังในอ่า YouTube เร็วๆบ่
ให้อยากให้ดังก็น้องลินดาบ่อยากจะ
กินคือน้องนะ
อยากให้แม่พรกินอะไรเอาบอกมากพี่น้อง
กิน
งูเหลือมบ่
โอ
โอ้
้
พี่น้องว่าเอาสาวกินงู
ยแต่แต่เห็นแม่กับ
ต้องลองเบิ่งเลยแม่
ป้า
โอ้ต้องต้องประมาณนี้เลยใช่ไหมลูก
ต้องลองเบิ่ง แม่น
อ่า แม่พรไม่ไม่กินพวกนี้หรอก แม่พรจะกินอย่างหนึ่ง
กินยัง
อมตะด้วย
นั่น เอาอีกแล้วอันนี้เอาอีก
แม่พรจะกินเด็ก
อันน่ะโอ้
หนูสนับสนุนแม่
เออ กินเด็กมันอมตะเขาบอกใช่ใช่ใช่
เอ้ย แม่นบ่ ฟังเอาเด้อพี่น้อง ฟังใดก็ได้ ฟังบ่ได้ก็ต้องฟัง
อ่า เพราะว่าเพราะว่า
เอาก็ถือว่ามื้อนี้ยินดีครับ
อืม
ยินดีที่ขอต้อนรับเข้าสู่ฟังนี่ล่ะนะครับฟังไทยเฮา
บ่
ใช่ใช่
น้องถามแหน่ของใจแห่งบ่แม่นมานำน้องกลับบ้านบ่
พี่น้อง อืม
มานำมันหยังก็บอกให้มาหาก็มาหาเนาะ
ฮึดฮึด
นะ
มาเข้ามาแว่เบิ่ง
เออก็บอกว่าให้มาลิ้นนำ
อืม
อ้ายเขาก็มีเวียกได้อยู่พุ่นนั่นน่ะ
นะ
ก็บอกมาลิ้นนำเลยได้แล้วสินั่นน่ะเนาะมาลิ้นนำ
พี่น้องมึงเด้อ
เอา
เออแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะลูก
บ่แบบอ้ายผู้นี้คือแบบเป็นอ้ายฮักอ้ายแพงที่แบบขัดสนมาอิหยังมาแบบผู้นี้แบบบ่เคยถิ้มปะ
ที่ว่าพี่สายฝนนี่บ่คนนี้บ่อืม
โดย เออไม่น่าเขาเขาเขาพูดถึงชื่อหนูบ่อยมาก
อืม
แม่ก็เลยว่าอ้าวพี่ฝนพี่ฝนนี่สิเป็นไผเนาะ
อืม อืม
หรือว่าจะเป็นอัน
ทุกๆอย่างอ้ายดึงช่วยหนูหมดแม่
หรือว่าจะเป็นที่ว่าเขาตอนนี้เขากำลังบูม TikTok อยู่ที่เป็นผูกแขนน่ะ
อืม
ผูกแขนกันน่ะ พี่น้องใช่ไหม
เออ
อันนั้น อันนั้นเพิ่นเอาไปลงเองเด้อเพิ่นว่าไอ้เพิ่นไอ้เพิ่นอันน้องเอาไปเอาลงเด้อว่าซั่นสิสร้างกระแสว่าซั่น
แกล้งเรา
อืม
โอ้ย
อืม
ฝากฝากมื้อนั้นไปเฮ็ดแควเด้อมื้อนั้นไปเฮ็ดแควแล้วก็
เฮ็ดแก้ว
เพิ่นอันเอาลง TikTok ว่าซั่นมาเบิ่งเพราะว่าอัน
อืม
คนเบิ่งหลายหลายสมมุติช่องเพิ่นคนติดตามเท่าไหร่ก็ 4 700คน
เจ็ดร้อย
แต่ว่าเอาช่องเอาเอาผมไปลงอะนะคนติดตามเป็นหมื่นบาท
โอ
อื
เหยียบไป้สาม
มื้อเดียว
ม
หมื่นมื้อเดียว
โอ้
แล้วเพิ่นก็ว่าเฮ็ดต่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนติดตาม30,000
แต่ว่ามื้อมื้อนั้นที่มัดแขนน่ะงานหยังก่อน
งานปีใหม่
โอ้มัดแขนผูกแขนเนาะ
เข้ากันอีกแล้ว
ผูกผูกแขนเยอะๆเนี่ย
แขนผูกแขน
ปีใหม่
ที่คนเขาเข้าใจว่าพวกเราเป็นแฟนกันอ่ะ
อ๋อ
เออ เป็นเป็นอะไรลูกอธิบาย
อ๋อ
เป็นงานอะไร
เป็นงานผูกแขนปีใหม่
อืม
ที่จริงก็บ่ได้
เพราะอยู่ใน TikTok ใส่เพิ่นเขาเจ้าก็เข้าไปคอมเมนต์ไปอ่าเว้าหลายหลายเว้าแนวบ่ดีบ่ดีเสียหายให้น้องหั้นนะเฮาก็เลยเฮาก็
อื ม
เฮาก็บ่อันนั้นปานใดเฮาก็เพราะว่า อันที่จริงก็น้องหั้นแหละเอาลงเฮาบ่ได้เอาลงเนาะ
แก้เอาติบัดนี้
เออบ่
อ่า
แล้วก็เพิ่นก็ถ่ายมาเรื่อยๆเด้มา
เอาพี่น้องก็ได้ยินนะครับ
ได้
จากปากลูกๆแล้วนะครับ
โอ
แล้วก็เห็นอยู่ในคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ในตอนนี้
้
เอาเชอรี่ เห็นน้องเชอรี่แล้วสิให้หลานสาวเขามานั่งนำนะครับพอได้ฝากมาเขามานี่ข้างๆนี่
6,000 คนแล้วเด้
ที่ นะครับพี่น้องสี่หกพันแล้ว
พี่น้องดันดันซอยแน่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อทีมงานบ้านเป็ดหน่อยกะกะ
นี่แหละ
อยู่พุ่นเพิ่นไป
กะกะ
บ่ยับกันเข้ามา
เพิ่นไปอยู่เวียงจันทน์เพิ่นไปอยู่เวียงจันทน์เพิ่นก็ไปลิ้นน้ำเด้เพิ่นก็ไปพัก
เข้ามา เชอรี่เข้ามาเด้อ
นี่เชอรี่
เออ สบายดี
สบายดี
นี่ น้องเชอรี่จะเป็นน้องอยู่ดอก อันนี้ก็จะเป็นศิลปินที่อยู่กับพ่อนี่ล่ะอยู่เพชรลำเพลินหลานสาวหลานสาวแม่คุณย่าสุภาพเนี่ย
อ๋อ
อืมคุณย่าสุภาพ
สวยเนาะ
นี่นี่เอาไปกินงูน้ำแน่จังสิดังเร็วเอาไปกินงูเหลือม
ฮอน
ไปอยู่ได้บ่อยู่บ้านลินดาบ้านนอกได้เนาะลินดาอยู่
จังสิดังเร็ว
อืมแม่น
แต่บ้านนอกบ้านนอกพุ่นน่ะ
อยู่ไสก็สิอยู่ได้คือเก่าล่ะคันเฮ็ด
หนูก็เลยคิดคอนเทนต์ขึ้นมาใช่ไหมลูก
ก็บ่แม่นคอนเทนต์ก็คือมื้อกินงูหั้นกะ ก็คือ
ฟังเอา
เราไปอ่า เป็นภาษาลาวเนาะเราไปหาหมู่เออก็ไปหาหมู่แล้วก็เป็นพี่น้องกัน
อืม
และเรายังบ่ทันได้กินข้าวสวย
อืม
เราก็เลยว่า
อืม
เอ้าสามโมงแลงแล้วบ่ายสามนะ
ไป
โอ้ยเจ็บ
ยังบ่ได้กินข้าวแลงเออยังบ่ได้กินข้าวสวยเลย
อืม
เราก็เลยว่าเฮ็ดหยังกินบ่เพิ่นเลยบอกว่าต้มงูให้กินแหน่
กลับบ้าน ฉันบอกให้กลับบ้านให้เธอกลับบ้าน มา
ซี้นะ
อืม
ทำไม
เพิ่นบ่รู้เฮ็ดเราเลยว่าอั่น
อืม
ถ้าแฟนในพ้นเบิ่งอยู่เบิ่งเอาเด้อ
งูอยู่ไสเพิ่นว่างูอยู่อั่นในช่องฟรีซ
มีบ่
แม่นเราก็เลยย่างเข้าไปช่องฟรีซเราก็เลยจับออกมาแล้วก็
กลับเมืออันไม่อย่างก่อน
อั่นแล้วเพิ่นบอกว่าให้ข้อยถ่ายให้บ่ว่าซั้นเพิ่นก็ถ่ายให้เออถ่ายก็ได้เราบอกว่า แล้วเราก็คั่วงูแล้วก็ต้มงู แล้วก็เอาลง
สาวกินงู
อันนี้ก็กินงูอันนี้
แล้วก็เป็นสาวกินงู
เออเนาะ
ก็ได้
มาเลย
ลืมไปแล้วเขาก็กินคือกัน
มันเป็นตั้งแต่อันนั้นคลิปแรกมาลูก
ก็บ่แม่นคิด
คลิปแรกใช่ไหมที่กลัวงูนี่
แม่นแต่ว่า แต่ว่าเราบ่ย้าน
กินแลนกินงู
เจ้าพระยาอืม
เออ
กินแลนกินงู
กินแล้วก็แล่นเนี่ย
อ๋อ
แล่น
ตัว
แล่น
แล่นแล่น
แลนนะ
แล่นก็
แล่น
ตัวแล่น
ส่วนหลายลินดาเพิ่นจะกินอาหารแปลกๆอะนะ
กินแล่น
อืม
อื
แปลกๆแล้วคนไทยเขามักเบิ่งแบบนี้อยู่แล้ว
ม
แม่
อ๋อ
ไอ้ไอ้หนูกับกินงูคือกันได้แม่
อืม
นี่นี่
อืม
แล้วก็มาอ่า
พี่น้องฟังเอาพี่น้องหกพันก็ทันแล้วครับ ตอนนี้ โอ
โอ้
ถือว่ากำลังใจจากพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าให้บรรให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศอยู่สถานที่ตรงนี้แหละครับลูกๆมาเยี่ยมยามทำข่าวกัน มาถือว่าพี่น้องทางฝั่งซ้ายนะครับ พี่น้องที่ชมบ่ว่าสิเป็นอยู่หลาย ๆ ประเทศครับ นี่คือความหักความผูกพันในการที่เฮามาสร้างความแน่นแฟ้น
อืม
แล้วก็ในส่วนของการสร้างการสร้างงานบรรยากาศต่อไปกับพี่น้องจังติดตามเอาเด้อว่าทางลูกบ่ว่าสิเป็นทางที่มามื้อนี้แล้วก็ในส่วนของคำหลาแล้วก็ทางผมแม่พรกับหลานสาวน้องเชอรี่แล้วก็คุณยายสุภาพสิพากันเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ในมื้อในวันต่อไปนั่นล่ะแต่มื้อนี้ก็ถือว่ามาเว้าคุยคุยนัวหัวม่วนกัน
โดย
อืมนี่เห็นโดยครับ
โดยเพราะมากโดย
ยังยังขาดอีกสองคนเลยเนาะทีมงานเนาะยังมาบ่ครบเนาะ
ยังหลาย
หลายหลายที่ทีมงาน
โอ้หลาย
ยังหลาย
ได้
หมายถึงว่าเพื่อนที่สนิทกันใช่ไหม
แม่นอยู่ในห้อง
อื
อืม
พักนำกันนั่นล่ะ
ม
ยังแม่ติ๊กแน่ยังอันเจเจลานำเนาะแล้วก็มีนาปาน้มีอันแม่
โอ
หลาย
คิดคิดว่าเพื่อนสิเห็นบ่เอา
ตา
เห็นเห็นเขาก็ติดตามอยู่อ่า
เห็นกับว่าเร็วๆลูกพูดผ่านอันไลฟ์เข้าไป
อ่าตอนนี้ลองแชร์เบิ่งอ่าครับไปนี่คุณ
อ่ะ หนู
เอาว่าได้
พาไป
ก็แชร์พูดผ่านไลฟ์ไป
บ่รู้จัก
กลับมาฮอดมาฮอดแล้วเด้
แล้วอันฝากความคิดฮอด
เอ
อ
นะนะลูกฝากความคิดฮอดอืม
อ เขาเจ้านอนอยู่กับบ่จักตอนนี้
<laughs> ตอนนี้
เขาเจ้าก็ไปเวียกในกลางคืนแบบนี้เขาก็เจ้าไปเวียก
คิดว่ากำลังซุ่ม
เวลาสามทุ่มก็
แม่
ใกล้จะสี่สิบนาทีแล้วครับเนาะประมาณ
โอ้ไปเรียกไปเรียกกับแม่ไปถึงไปทำงาน
สามทุ่มสามทุ่ม
ไป
ใช่เนาะ
ไปทำงาน
ทำงาน
อ๋อ
อ้าวคือว่าบางมือสองมือที่นี่คือว่าเห็นไปโผล่อยู่ทางใดก็
อยู่ไส
มีผู้บ่าวนำ
อยู่ไส
อ้าวเห็นลงอยู่เอ้าเอ้าเอ้า
อ่าสองพี่น้อง
ไปไส
ว่าหยอเห็น
เอา
อัน
ลงโพสต์อยู่เด้ว่าบ่มีเงินเติมน้ำมันน่ะ เขาแอบบ่ได้นะ
มื้อนี้ก็จะอันที่ที่ว่ามาผ่านพากันมานี่ก็คือ
อืมเป้าหมายคือ
ก็คือมีธุระอยู่อุดร
อ่าครับผม
แล้วก็ คือพี่ฝนก็ได้ข่าวน้องที่ว่า เออ เขาก็ว่าเขาเป็นสองผัวเมียกันนะพี่ฝนก็เลยอยากมา
โอ
อยาก้มาแบบว่า
เห็นเพิ่นแชตหาเด้มาเล่นน้ำน้องบ่ว่าซั่น
อยากมาหาว่า เออ เดี๋ยวนี้เป็นแนวใดแล้ว ที่ว่าแบบว่า ตอนนี้นะสบายดีบ่เพราะว่าเขาก็เป็นพี่น้องกันก็เลยอันยังมาทักทายว่าเป็นแนวใดยังมาเยี่ยมเยียนยังมาแล้วเราก็เลยรู้ว่าจะได้มาหาแม่
อืม โอ
อืม
เราก็เลย้ติดตาม
โอ
น่านี่ไงเห็นบ่พี่น้องฟังเอาเด้อ
้ค่ะลูกค่ะอืม
นะครับ คือเป้าหมายก็คือ
อืม
นะครับที่ลูกๆมามื้อนี้เนาะก็มาสะอ่าความชัดเจนของน้องเรื่องระหว่างน้องคำลากับพี่สายฝนนี่ผมพอมา
ถามว่าความชัดเจนบ่พอเฮ็ดหยังรู้อยู่แก่ใจ
ใช่ใช่
แต่ว่าคือว่าลูกกับอ้ายฝนนี่ก็เป็นอ้ายฮักน้องฮักกันบ่มีหยังเลยพอ
อืม อืม
ลูกก็เลยอยากเฉยๆแต่ว่าในเมื่อโอกาสที่แบบอ้ายก็อยากมาหาน้องแหน่ให้กำลังใจน้องแหน่อ้ายส่งกำลัง
อืม
แม่นมีตั้งแต่ให้มื้อใดก็มีแต่ให้มื้อใดก็มีแต่ให้แล้วโอ๊ยจักสิให้เฮ็ดหยังเนาะ
ใจมาอยู่ตลอด
อืม
แล้วเราก็อีตนน้องหั้นน่ะอยู่พุ่นก็
โอ
อยู่พุ่นก็คือ้กันอยู่พุ่นก็ร่มกันเว้ากันก็จั่งใดก็ให้
โอ
ให้ให้ฟังแต่ฝนเป็นคนที่เห็นคนให้แล้วโอ๊ยไปแต่ว่าแม่นบ่มักคนให้
้ เออ
อิหยังเว้าหน่อยหนึ่งอิหยังเว้าอิหยังที่มันบั่นทอนจิตใจหน่อยหนึ่งแล้วก็ให้สู่กันฟังแบบ
แม่นอีหลีล่ะ
อืม
แล้วสายฝนก็เลยแบบบ่ต้องว่าบ่ต้องให้บ่ต้องหยังสิไปหาสิไปเล่นอิหยังนำดอกคันน้องเจอข่าวไปนี้แบบน้องก็แบบสิให้น้องก็สิแบบก็เลยแบบอีตนน้องหั้นนะ
อ๋อ
พี่น้องว่าชัดเจนบ่บัดนี้
อืม
แล้วก็เลยมาหา
เห็นบ่
แล้วแล้วทีนี้ลูกอะ
ก็เลยมา มาให้กำลังใจ
ตรงนี้อันพี่น้องที่ฝนมาหาแล้วนะคะ ก็คือมาเว้าอีหยังก็ได้ให้หลายๆอย่างให้น้องสบายใจแล้วกันพี่น้องรู้รู้นะแล้วทีนี้ TikTok หลาย ๆ อย่างที่อะตรงตอนนี้มีคนแชทมาบอกแม่ว่า น้องน่ะ จริง ๆ แล้วฐานะเขาดีมาก
ฮะ
อืม
น้องนี่บ่
ใช่
ก็ก็บ่ได้ก็
อืม
อืมอ่าอ่า
ธรรมดาก็ บ่
อืม
ชัดเจนเนาะ
ได้ฐานะดีปานใด
อืม
คืออยู่นำกันนี่บ่ฐานะก็บ่ได้ดีแต่ว่าที่เราก็มีได้ก็ญ้อนแบบเราก็ตั้งใจเฮ็ดเวียกคือถ่าย
ว่า
อืม
โฆษณาถ่ายคลิปถ่ายหยังนี่ล่ะ
อ่า นี่ไง
แต่ก็บ่แม่นว่าสิมีได้สิมีหยังกะด้อกะด้อธรรมดา
นี่อ่านี่
โอ้อ่าชัดเจนเนาะ
พี่น้องทำความเข้าใจเลยครับ
เราก็เฮ็ดเราก็เฮ็ดตรงนี้มาโดนคือกันประมาณ
นี่
อืม
2-3ปีเนาะ
ถือว่าชัดเจนไหมผมว่า ผมว่าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ บางคนก็ทักมาหลังไมค์ว่า เขาเรียกว่ากินกินหรูอยู่อะไร
ไปกินกินอันกินหรูอยู่สบาย
อยู่สบายในมุมมองอ่ะ
ใช่แม่ใช่มุมมุมมองของหลายคนแม่ก็เลยว่า ตรงนั้นคือชีวิตน้องเขาคือแม่น่ะ จะไม่ไปก้าวก่ายที่ตอนแรกแม่แม่คือว่าแม่บ่ซ่านะ
อืม
คือจะไม่ไปก้าวก่ายน้องเขาจะอะไรอะไรยังไงก็ตาม
อืม
คือว่า
คือส่วนหลายอยู่ลาวนี่ใช้ผลโฆษณาโฆษณาเข้าหลายเนาะลินดาเนาะ
อืม
คือลินดาถามลินดาถามลาก็รู้เพราะว่าใช้ผลโฆษณาทุกวันทุกวันทุกแต่ละมื้อทุกมื้อเลย งานโฆษณาที่เข้ามาหั้นนะแล้วมันเรา
ก็
อืม
ก็
เป็นงานของของเฮาที่สร้างรายได้
แล้วอั่น แล้วเขาอยากรู้ว่าอั่นเวลาเนาะว่าอั่นกินหรูอยู่สบายหั้นนะแบบว่าแม่นแท้บ่หั้นนะ
อืม
อืม
เอ
ลูก
อันนี้ก็ก็ธรรมดาก็
อืมก็ธรรมดาเหมือนเหมือนกับคนทั่วไปนี่ติ
อืมเฮาก็ คือเข้าใจว่าเฮาก็อยู่บ้านนอกแล้วเฮาไปอยู่ในเมืองอะนะมาอยู่ให้มามาอยู่มาเฮ็ดเวียกหยังในเมืองอะมันก็มีแน่เฮาก็ไปลิ้นไปหั้นนู่นนี่นั่นไปถ่ายคลิป
อืม อืมอืม
ทีมงาน
ถ่ายหยังแม่น
วัยรุ่นเนาะ
แม่น
ถือว่าเป็นคอนเทนต์พร้อม
อืม แต่ว่าที่น้องอันไปเฮ็ดคลิปเป็นอย่างนี่ดูบ้านนู่นนี่นั่นเหมือนดูดูเบื้องหลังเขาเหมือนบ้านหลังใหญ่สวยงามอะไรประมาณนี้นี่
อืม อันนี้บ้านของคำลาสายฝนก็ไปมาแล้ว
โอ
บ้าน้เขาพ่อแม่เขาก็ไปวันนั้นก็เขาก็ทำนาพ่อแม่เขาก็ดูดน้ำขึ้นนา
โอ้
ดูดน้ำขึ้นนาอย่างนี้นาก็
อืม
โอ้
ไปดำนาซอยนี้
นี่พี่น้องฟังเอาเด้อ
โอ้ฟังเอาพี่น้องอืมก็ยังทำนาอยู่เนาะ
นะครับ
อืม
ดู
ครับ
คือ
ดูดน้ำอืม
เฮาสายฝนก็บ่ฮู้หลายดอกแต่ว่าสายฝนก็ฮู้เท่าเท่าตามที่สายฝนฮู้หั้นนะ
ครับ
เฮาก็บ่ได้ฮู้จักกันบ่แม่นว่าดนกันนะก็ประมาณปีหนึงสองปีเนาะ
แม่นที่ไปมาหาสู่ก็ปีหนึ่งสองปี
แม่นบ่ แม่น
แต่ว่ารู้จักกัน
ตอนแรกๆตอนแรก ๆ ที่ฮู้จักกันทำอิฐก็คือสายฝนไปบ้านเขาไปบ้านเขาแล้วบัดนี้ อ่าสายฝนก็ไปถ่ายงานอหย่างนั้นแหละพอดีสายฝนก็ขี่รถเมล์ไปเนาะไปสะหวันนะเขตแล้วบัดนี้ เห็นคำลานี้คำลาอันทักมาลิ้นน้ำทักมาลิ้นน้ำว่าเออเราไปกินข้าวไปลิ้นนำกันบ่แล้วไปรู้จักฮักเพลงกันแล้วพอดีสายฝนก็กลับบ้านแล้วบ่มีรถเมื่อ
อืม
แล้วเพิ่นน่ะไปส่งอยู่คิวรถเมล์ขี่รถมาไกลๆไปส่งสายฝนสายฝนก็เลยแบบโอ้
อืม
ก็ซึ้งในน้ำใจเพิ่นน่ะนะแล้วก็พอดีงานดอง
เออ
งานดองเอออยู่บ้านนั่นแหละพี่สาวนะ และส่วนเพิ่นเมื่อบ้านน่ะบ่คิดว่าเพิ่นสิไป เพิ่นก็ไปบักไกลๆเลยขี่รถไป
อืม
ไปงานซอยฮ้องเพลงมาหยังแล้วก็แต่ผมก็รู้จักฮักเพลงแล้วก็เพิ่นก็เออไปคันสมมุติไปเวียงจันทน์ก็ไปลิ้นไปหากันนู่นนี่นั่น
อืม
ก็รู้จักกันเฮ็ดกันมาเลย แต่ก่อนหันมาแต่ผมก็บ่ฮู้ดอก แต่ก็รู้จักฮักแพงกันแต่คบ
อืม
เอ้า
กันมานี่แต่คบเป็นหมู่เป็นอ้ายเป็นน้องกันมานี่ก็ก็ซอยเลยกันตลอด
อืม
อืมเพิ่นก็เดี๋ยวสิเว้าเรื่องนี้แล้วก็ให้นี่เห็นบ่นี่
ใช่แล้ว
เว้าเรื่องนี้แล้วก็ให้
เนี่ยลูกกระจ่างแจ้งแล้วลูกวันนี้แฟนคลับเขาก็สิแบบว่าเออบางคนก็เหมือนเหมือนไปเอา TikTok มามาเหมือนมาถล่มนางอย่างเงี้ย
แน่คือ
ก็เลยว่าเอออยากให้กระจ่างจากให้ทุกคนได้ยินจากปากเพื่อน
7,000คนนะ
อืม
พี่น้องเจ็ดพัน
นี่แหละพี่น้องเฮาอันนี้อันนี้เพื่อนเพื่อนที่แบบสนิทกันเนาะเอออะ
ก็อยากให้พี่น้องนะครับทั้งสองฝั่งแล้วก็พี่น้อง FC ที่เขามาชมนะครับก็พยายามที่คอมเมนต์ที่สุภาพเด้อเพราะว่าสิ่งที่เฮาเว้าไปนี่บางสิ่งบางอย่างเฮาก็นะครับ ก็คือมันมันก็เป็นหลายมุมหลายด้านก็อยากให้พี่น้องได้ทำความเข้าใจว่า
ใช่ใช่
เอามิตรภาพทั้งสองฝั่งนะครับที่จะ
อืมอืม
ให้ลูกหลานให้ลูกให้เต้านี่ล่ะได้อยู่กับเฮาได้สร้างสรรค์ คือมนุษย์โลกเอาเอาเอาง่ายๆเลยครับ พี่น้องบ่พยายามที่จะคันอันใดที่มันเป็นลบก็บ่อยากให้เขามาที่จะมีเขาเป็นว่ามามาเม่นให้สร้างความเสียหายกับทั้งสองฝ่าย
ใช่
ฉะนั้นแล้วบางสิ่งบางอย่างการอธิบายของลูกมื้อนี้ที่อ่าลูกมาก็เพื่อมาหากันแล้วก็เป้าหมายก็บ่ได้ว่าสิมาเว้ามาหยังให้แบบให้เสียหายครับ ผมฟังแล้วเพราะว่า
ก็คือว่าอันนี้คือแม่แม่คิดพ่อนะคิดพ่อว่าเอออันแบบนี้แบบนี้มันคืออย่างเขากับแบบอยากให้อยากให้พี่เขาแบบ
ครับ
มื้อนี้สายฝนก็เลยแบบว่ามาอธิบายให้มันกระจ่างแจ้งหั้นนะ
อธิบายใช่
ครับ
ว่าเอ
ใช
ระหว่างสายฝนกับคำลาคือหลาย
นี่
ๆ คนเขาว่าเออเป็นแฟนกันเป็นผัวเมียกัน อันที่จริงแล้วมันบ่แม่นเด้อทุกคนอืมอยากให้แบบว่า
อ่า
ทุกคนเข้าใจเนาะอันนั้นก็บางเทื่อมันก็คือเป็นคอนเทนต์
นี่นี่ชัดเจนนะครับข้อแรกก็คือความชัดเจน
แม่นๆ
นะครับ ในเรื่องของเรื่องต่อไปก็คือเรื่องส่วนตัวของคำลา อันนี้พ่อก็ขอบอกเลยเนาะบางทีเฮาก็บ่ได้ว่าติดตามลูกมาตั้งแต่ก่อนลูกสิมา แต่ว่าด้วยด้วยความรู้สึกที่เป็นมนุษย์นำกัน แล้วก็ผมคิดว่าลูกเป็นคนอยู่ฝั่งซ้ายที่มีเฮามองแล้วมองในสายตามองในการกระทำเราคล้ายๆว่าเพิ่นส่งมาคือว่าล่ะครับส่งมาที่จะ จะให้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านของบ้านเพชรลำเพิ่นของเรา
ค่ะ
ก็ก็เลยนะครับมื้อนี้ก็มีความชัดเจนอีกระดับหนึ่งว่า ในเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องอื่นๆที่พี่น้องได้บอกมาหลายๆคอมเมนต์นั่นล่ะ ผมว่าบางครั้งบางทีเราก็ค่อยๆติดตามเบิ่งค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยมีแค่อย่างเดียวต่อไป ลูกจะอยู่นำพ่อกับแม่แล้วสร้างสรรค์ผลงานแบบใดตอนนี้ก็แค่ว่ารอวันเวลาเนาะลูกเนาะเดี๋ยวนี้พ่อกับแม่ก็ต้อนรับเขามา เพื่อจะอยู่ในอ้อมกอดอ้อมแขนครอบครัวแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ พี่น้องนะครับ คิดในเรื่องส่วนต่างกะกะอดเอาเด้อก็ฝากพี่น้องไว้นะครับมื้อนี้ก็ลูกๆมามื้อนี้ก็บ่ได้มาหยังในผมเบิ่งแล้วนี่ เขามาหาเพื่อน
ใช่ใช่มามาด้วยความคิดถึง
มาหาเพื่อน
เพราะว่า
มาด้วยความคิดถึง
เราก็ยังมาแล้วก็อยากมาแบบว่า อ่า บอกเนาะ อั่น เพราะว่าเราก็แต่ก่อนหั้นอยู่นำกันแล้วอยู่อยู่แล้วก็หายไปเลย แบบว่าแต่ก็อยู่
อืม
อั่น
น่ะฟังเอา
เดือนสองเดือนนี่แหละก็หายไปเลย แล้วก็เราก็บ่ได้ถามว่า เออบ่ได้ถามอ้ายฝนว่าไปไส แล้วรู้อีกทีก็อยู่สารคาม
อืม
แต่ก็
อีกทีอยู่สารคาม
อยากให้ แต่ก็อยากให้ อั่น อยากให้บอกเนาะแล้วก็เป็นเอื้อยนะอยากบอกเอื้อยเลาว่า ถึงว่าเอื้อยสิอยู่ไสก็ให้เอื้อยอยู่ด้วยความจริงใจ อยู่ อยู่ไสไผก็รักถ้าเราอยู่ด้วยความจริงใจ
นี่
แม่น
พี่น้องฟังสำเนียง ฟังคำบอกโอ้ยพูดแล้ว
อืม เนาะ สุดยอดนะคะมื้อนี้พี่น้องเฮาแม่พรขอออกตัวนะคะ ลูกๆมายามกันได้อพี่น้องไม่มายามกันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่า โอเคมามาหากันก็ดีละ
แม่แม่
แม่มีอะไรคาใจอยากถาม
แม่นอย่างน้อยก็เราก็สบายใจเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
ฮู้บ่แม่กับพ่อฮักก็ฮู้ตอนอ้ายฮอดสารคามเด้ว่าอ้ายสิมา
สบายใจ
เอาจริงๆว่าบ่ลูก
ตอนแรก
บ่บ่รู้จักคัน
โอ้
พ่อกับแม่บ่ฮู้
คันฮู้น่ะคันฮู้แล้วเราอาจสิแย้มๆพี่น้องรู้จักแน่เลยเด้ว่าว่าเพื่อนเขาจะมาหาอะไรประมาณ
เออ
และตอนอ้ายสิฮอด15นาทีแล้วบอกพ่อกับแม่อ้ายสิฮอด
นี้
อืม
แล้วเด้อ
นั่นล่ะพี่น้อง
บอกแต่เมื่อวานนี้แล้ว
สิ่งสิ่งที่คาใจหรือสิ่งที่เราสงสัยหรือทุกคนสงสัยกันอะไรประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็เลยได้โอกาสถามกัน
อืม อืม
เออ อุ้ยจะเป็นดีหายพี่น้อง
พี่น้อง7,000กว่าท่าน
อืม
ในขณะนี้
ก็ลูกก็ดีใจหลายสำหรับ FC บ้านน้อยเป็ดเป็ดน้อยกับกาบเนาะกับกาบแล้วก็ FC บ้านฮักริมโขงที่แบบ
อ่าค่ะ
แล้วก็พี่น้องชาวไทยทุกคนเลยที่ให้โอกาสลูกได้มาอยู่นำคุณย่าแล้วก็อยู่นำพ่อกับแม่
อืม
ก็ดีใจหลายถ้าถ้าบ่มี FC ช่วยเชียร์ช่วยดันก็คือ
อืม
ป่านนี้ก็คือสิแบกกระเป๋ากลับกรุงเทพแล้ว
เดี๋ยวได้ก็หายอีก
อืม
อืม
เว้าไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ให้เว้าไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ให้
เอ้าก็มันมันมันจุกอะเนาะมันตันนะ
มันจุก
เอาเห็นในเมนพี่น้องว่าอยากฟังเสียงหลานสาวน้องเชอรี่มาบอกกับพี่กับน้องแหน่ <laughs> บอกกับหมู่พี่ๆว่า
กำลังงงอะ
อะ ว่าได้บอกไว้อ่าเพียงใดเคยเห็นบ่นี่เห็นพี่ๆเขาบ่นี่
เออ เป็นไงลูก
บ่เคยเห็นเลย
เออนี่
อืม
ต้องต่อไปในในส่วนของโซเชียลนะครับก็จะได้ฝากนี่ก็คือน้องเชอรี่นี่แหละทายาทนำวงศาเพชรลำเพิ่นนี่แหละหาคาไปมาหาสู่กันพ้อกันในโซเชียลต่างๆ
มีคนเพื่อนไปนี่มีคนมีคน
อืม
ครับผม
เอาแม่อยากให้
ไปลิ้นลาวไปเที่ยวลาวไปหยังก็บอกไปสิพาไปลิ้น
อืม
อืม
เที่ยวหลวงพระบางไปเที่ยวอันนั้น
ก็
อืม
พาไป
พวกพวกหนูหนูก็อ่า แนะนำช่องตัวเองทีนี้อะ
อืม
อ่า
แนะนำช่องตัวเองลูก
สำหรับอัน YouTube ของสายฝนก็ยังบ่ค่อยบ่ค่อยได้ลงตลอดดอกแต่โดนๆจะลงเพลงจะ
อืม
เออ
ลงคลิป
อ่าฟังให้เขาไปติดตาม
เอา
ก็ถ้าใครที่ว่าอยากติดตามก็สามารถติดตามอยู่ที่ที่ช่องอ่า YouTube ของ Saiyfon Thongpaserd เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
อืมภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวให้คำลาบอกก็ได้
อืม
อืม
อ่าและสำหรับลินดาเด้อลินดาก็จะเป็นภาษาไทยเลยชื่อว่า
โอ้
YouTube ลินดาสาวลาวนะทุกคน ถ้าว่าใครที่มักเบิ่งกินแปลกหรือว่าเบิ่งแนวแปลกๆก็มาเบิ่งช่องลินดาได้นะทุกคน
โอ้ฟังเอาพี่น้องฟังแต่สำเนียงแม่พ่อยังงงเลยฟังสำเนียง
พี่น้องไป อ้างง
งง
อืม
เออ แม่ก็ว่าเออคือพอเดี๋ยวจังใดได้ยินแปลกๆเนาะแม่ไม่กินแปลกหรอกแม่กินอย่างเดียวแหละอืม
อันนี้เป็นคุณย่า คุณย่า
อืม
นี่เห็นเห็นนี่คุณย่า อันนี้กำลังใจเราไปเฮ็ดแนวมาสู่มื้อนี้ขออนุญาตคุณย่า
ตำบักฮุง
อ่า
คุณคุณย่า
ตำบักฮุงแล้ว
อืม
ส้มตำตำบักฮุงแซ่
ตามไป
อืม
ตำใส่ประกอบ
อ่าเห็นบ่
ตามตามแล้วตัว
เดี๋ยวจะโชว์ฝีมือให้พวกเราได้กินกัน
โอเค
โชว์แล้วจะกินตอนนี้เลย
ลูก อ่าใช่ใช่ใช่
จะเหนื่อยแล้วมันจะดึกแล้วกินตอนนี้
กินตอนนี้เลยจ้ะ
โอ้ยน้ำลายแตก
สิพาลูกๆไปกินกัน
กินแล้วจังร้องคือร้องไปนะ
ครับกินโชว์กันคุยกันไปนำ
กินแล้วก็ร้องไปนั่นบ่
ก็ร้องก็จังร้องก็ได้ดอกร้องย่ำใดก็ได้ร้องเพลง
มันสิบ่เดือกโพดบ่
พี่น้องเจ็ดพันกว่าตอนนี้
บ่ดึกอะ โอ้ยพี่น้อง
มันสิบ่เดือกบ่
ฮอดมือบ่แม่
เอ้ยขนาดตอนนี้มันกี่โมงแล้ว
อุดหนุนอัน
ขายออนไลน์แล้วก็เฮ็ด YouTube
ฝากอุดหนุนอันสาวลินดานำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืมมีความคิดสร้างสรรค์เนาะนี่พี่น้องเนาะ
หาเงินหาทองเก่ง
ซอยกันพี่น้อง
เออเด็กสมัยใหม่แม่แม่แม่ได้ย่องเด้เด็กสมัยใหม่รู้จักอ่ารู้จักอันสรรหาว่าเราจะเดินไปยังไงลูกชีวิตของเรา
ใหญ่
หึ
คือว่าอยู่คงที อันนี้แม่ได้ย่องเด้
ยังท่าอันนั้น
รู้จักทำมาหากินหนูอายุเท่าไหร่นะ
มื้ออื่นนี่แหละเขาเจ้าสิมาส่งเรามาตีต้องเบิ่ง
อายุยี่สิบสอง
โอ้เห็นบ่วัยรุ่นดีเลยวัยรุ่นหมดเลยนะคะ
อืม
หูจักมีช่องหูจักทำมาหากินหูจักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เออเห็นบ่มาหาเสื้อผ้าจะไปขายเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้เห็นไหม
ถือว่าน่ายกย่องน่าเอาเป็นอย่างๆเนาะถือว่าสามารถเลี้ยงเลี้ยงชีพตัวเองได้
เก่งเก่ง ใช่ ใช่ใช่บ่ได้รบกวนพ่อกับแม่นะลูกบ่ได้รบกวนพ่อกับแม่
ในคนทุกวัน
อันนี้
สามารถ
อ้ายนี่ก็สู้ชีวิตแล้วก็เลี้ยงพ่อแม่เด้อ้ายนี่ก็ได้
อื
อืม
เนี่ยลูก
หมดทุกคนเลย
เก่งมากเลย
แล้วว่าว่าเป็นนักร้องนี่อ่าร้องเพลงไทยเป็นบ่ลูก
ร้องเพลงไทยว่าร้องเพลงไทยก็เป็นอยู่เป็นเป็นอยู่
ลำเป็นบ่ลำก่อนลำ
ลำอยู่ ลำอยู่บ่จักเป็นปานใดแต่ฮ้องเพลงลูกทุ่งนี่ได้อยู่
ลูกทุ่งเพลงไทยนี่
แม่นๆ
พวกแก้ว
จักหน่อยเนี่ยลูก
อืม
จักหน่อยเนี่ยเอาคิดว่าลองคิดว่าคิดพอเพลงหยังเอา
เอาเพลงหยังแล้วบัดนี้
แต่ว่าได้สแหลมันนะ
ใจอ้ายวันนี้ยังบ่พร้อมที่สิขาดนางฮักเหลือน้อยบ่เป็นหยัง ขอเพียงนาง อย่าฟ้าวทิ่มอ้าย
ว้าว
ก็เป็นทางเนาะอื
ว้าว
ม
ประมาณนั้น
ว้าวว้าวโอ้
พี่น้อง6,000กว่าท่าน
โอ้แต่ว่าฝึกหมอลำเพื่อนก็สิฝึกได้เนาะพี่น้องเนาะมาฝึกหมอลำเพื่อนก็สิได้เลย
เอา
ลำบ่เป็นลำแต่ลำบ่เป็น
น้องลินดาล่ะร้องเพลงเป็นบ่ลูกตายหัวเลย
โอ้โห
คันกินนี่นะแม่น
เดี๋ยวสินอนบ่หลับ
เอ้าเดี๋ยวสินอนบ่หลับ พี่น้องสินอนบ่หลับเด้ อย่าว่าเถอะโอ้ย
พี่น้องสิว่ามารับได้ยินเพิ่นว่าบ่
เออ
เออ
เอาถือว่าหลายๆบรรยากาศนะครับวันนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับหลายๆช่องทางก็ขอบคุณหลายๆเด้อฝากพี่น้องแห้งเชียร์แห้งใจนะครับถือว่าฮักแพงกันครับพี่น้องทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็พี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับบ่ว่าสิเป็นหลักๆคือ USA สหรัฐนะครับที่มีพี่น้องชาวฝั่งซ้ายหลายก็อันนี้ก็มื้อนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศความแน่นแฟ้นความฮักความแพงนะครับนี่ให้พี่น้องเสพผลงานเด้อนะครับพยายามเสพผลงาน พี่น้องอย่าโฟกัสเรื่องเหมือนกับที่ผมผมบอกแหละครับว่า บางสิ่งบางอย่างเฮา
I love you
เฮาบ่ได้ไปไปก้าวล่วง แต่ว่าเฮายังไงจะเสพผลงานแล้วก็ทำยังไงมีมิตรภาพที่ดีนะครับพี่น้องได้ติดตามตอนต่อไป แต่ว่าในตอนนี้ก็สิได้เวลากินข้าวแลง
โดย
อืมนี่ เดี๋ยวตอนนี้คุณย่าครับคุณป้าครับพี่โมกำลังทำกับเขาวกับน้ำกำลังหาผ้าเขาวหาผ้าเขาวคือกันเนาะบ้านเฮาเอิ้นหาผ้าเขาวบ่
แม่นๆๆแต่งผ้าเข้า
แต่งผ้าเขาว
แต่งผ้าเข้า
กินเป็นบ่ตำบักหุ่ง
กินเป็น
ทอดปลา
เพิ่นก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่ากับสายฝนอิหยังกับเพิ่นก็กับทุกคนเพิ่นก็ดีเพิ่นก็อันรู้จักฮักแพงกัน
แต่ว่าคันเรื่อง
จั่งใดก็ฝาก น้องอันลานำเด้อทุกคนเด้อแม่นไผที่หา
คันเรื่องส่วนตัวก็คือยังโสดเนาะตอนนี้ประเด็นกับอ้ายนี่คือเป็นอ้ายน้องฮักแฟนกันบ่แม่นเป็นแฟ้น
โอ อืม
และก็ยังบ่พร้อมที่อยาก
เอา
จักรู้เขาก็
ฮับไผเพราะอยาก
อืม
เพราะว่าบ่มีไผเอาอะ
ทำงาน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 
เพราะว่าบ่มีไผมัก
ทำงาน
ตั้งใจทำงานก่อน
บ่มีบ่แม่นบ่มีผู้ใดเอา.
เจียวก่อน